มาพี่นายเทียม แปลงรถให้นะ
โดย โอ้ เฮ็ด
หาหน้าปล่อยก่อน
มันก็อยากได้อยู่เนาะ
โอ้
น้องปลา
<laughs> ว้าบุญ ย่านนะฮะ เจ้าอยู่ใกล้เชิงโน่นฮะ
เป็นยังไงนะ
ญาติ ตกใจ
มาปะ
เบิ่ง
ยับได้ชาวบัวเออ
วิทย์นี่อะไรนี่
เอาอ่ะ โยอึบป้า ผุนผุนเอาให้ติดเลย
บอลไปกัน
น้องปลา ติดรถบ่ได้เลยอาสบายดีเด้
จะล่างรถใช่บ่นี่ บ่ได้ล่าง
อ น้องปลา
อืม
ยัน
สบายดี
เร็วเร็วเร็ว
อืม โอ้ตายอยากหัวเลย
ฮะกูต่ออีกวะ
เอาเหอะ
ลองเตะตั้ง
อืม
เด้อ เอาวะ
อ๋อ
เปิดแล้วบ่เปิดนั่นนั่นลงแล้วบ่
เปิดว่าลงมาอยู่ห่ะ
ปิดน้ำมันบ่
เดี๋ยวนะ
อืมน้องปลาบ่ได้ว่าซั่น
ทำด้านล่างแล้วมันจะเป็นนั่นนี่นะ
บ่อ๋อเจ้าว่าไปถือหัวเทียนก็บ่จักเนาะ
ไม่โพดบ่เนาะ
โอ้เฮาซาของวัดถึง
อืม
เออ
งาน
มีแต่ว่าหันหัวเทียนออกมาเช็ดเนาะเพราะว่าหัวเทียนเปียกนะ
เอามาเซนเอามาเสร็จค่ะ
อึ๊บ
อืม
ประหยัดอยู่สะบัวเจ้า
ยังไม่ทำ
บ่ลองเบิ่งเล่าก่อน
บ่
นี่รถใหม่ดิ
อืม น้องปลาก็เอาจะมาขยันขยันเมื่อกี้นี่
<laughs>
อืม
ได้ได้เด้อ
อืม สิพากันไปหนองเห็นบ่ เออ <laughs> หมาดคอแต่ก็ว่าเรื่องไปหนองเห็นนี่
ยากแล้วกู
เออ
ให้บ่มีเงินนี่ได้
โอ้ยยังยังไม่อยู่กันเนาะสิบ่ชอบมันเลย
เฮ้ยซื้อมาได้จักปีแล้วนะ
มีหอดปีใช่ไหม
ยังบ่ฮอดปี
ออกแดดเด้อใช้น่ะมา
บ่หัวเทียนมันเอสติเห็นบ่
เฮาบ่ฮู้
ฮะ
เฮาบ่ฮู้
ทางพี่เอง
น้องปลาฮู้บ่นะ
อันนี้
มันบอกแล้วนี่นะออกมาเป่ามันนะ
ดีป่ะ
หัวเทียนเปียก
บายได้มันฮ้อนเด้
พวกเลยบ่อยู่
อันนี้แบบเวิร์ดในห้างอะแต่
เบิด
จักให้ฮ้อนจังได้เนาะรถยังบ่ทันติด
บ่เฮาเฮาติดหลายมันก็นั่นเด้อืม
มาพี่นายเทียม แปลงรถให้นะ
โดย
แปลงรถนะ
โอ้ เฮ็ด
หาหน้าปล่อยก่อน
มันก็อยากได้อยู่เนาะ
โอ้
น้องปลา
<laughs> ว้าบุญ ย่านนะฮะ เจ้าอยู่ใกล้เชิงโน่นฮะ
เป็นยังไงนะ
ญาติ ตกใจ
บ่ ยังบ่ได้เนาะน้องติ๊กเนาะ
อ้าว
มามามาเบิ่งให้เราถ่ายน้องติ๊กนี่มันเป็นยังนี่
เอาเขาว่าเทียนมือเศร้า
บ่มี มีแต่หันออกเนาะ
เยอะพระยู
หันออกตากแดดเนาะ อืมผู้ใส่ทางอ้ายน้องมวยมาเบิ่งให้ว่าซั่น <laughs> น้ำเขาเทียนเปียกเนาะ
เจ๊กเจ๊ตัวหันมัน
เอาใส่ลองเบิ่งเอาเอา
แจ๊บยัง
เจ๊บอกนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ยเนาะรถใหม่ชื่อแล้วนี่
อ๋อไม่กับแบบน้ำเขาเทียนเด้ใช่
อืม บ่ได้บ่ได้เนาะ อืมล่างเอี่ยมโพดเพราะจังแน่ล่างเอี่ยมโพดก็เลย ติดยากเลยรถกะ นำเข้าหัวเทียน รถใหม่ ชื่อยังบ่พอปี ติดยากเลย
เอาน้องปลาติดกับได้หรอกเอาจนว่าบัดติดได้โลด น้องปลาจนแล่นปุ๊บ เพิ่นตื่นเด้
<laughs>
ไอ้กว่าอันเสียงปืนเนาะปลาไม่สิบ่เป็นตาย้านเฮ้ย <laughs>
ผู้ย่านก็หน่อยเนาะ
ให้กระหล่น
ฮะ
ให้รถประตูนั้นต่ำเลยเขาจะตกใจเว้ย
มันก็เป็นแต่ตื่นนี่แหละพ่อพี่น้องเลยเนาะ
อืม
อ่าจะคือเสียงปืนนี่
กินแบบนี้ก็บ่ได้คิดอันเห็นหมู่บ่นะ
อืม
มีหยังจะไปสิไปอันผากทางน้องเตี้ยเพิ่นได้จ้ะ
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้สิมีแนวไปฝากเนาะอีหล่ะเนาะ
มะขามผู้ได้เนาะแนวเพิ่นมัก
มะขามได้เบิดแต่บ่มะขาม
ยัง
ยังอยู่ติ อืมยังกับบ่หลายเนาะ อืมอืมอืม ทางนั้นก็หันรถเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปเอื้อเตี้ยบ่อันสิไปนำอันเอื้อติ๊กบ่
อืม อืม
บ่ได้ไปติ
กับมักยม
อืมไปว่าจะไปนำเอื้อเตี้ย
สีมือให้คือว่าแรงกลางคืนแค่นี้
หืม ไปว่าไปดินเอื้อเตี้ย เมื่อนั้นแม่บ่บ่แดง
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
เอ้า
เมื่อกัน กีบเสือได้เนาะ
บ่แล้วบ่ฮู้
เมื่อนอนน้ำน้องเตี้ยจะคืนนึง
มาดินน้ำน้องเตี้ย
ตื่นมามือใหม่เกี่ยวข้าวน้ำแม่ได้
<laughs> เอาอันนี้ต้องถามความสมัครใจเพิ่นได้ว่าเพิ่นจะเกี่ยวหรือบ่เนาะเทื่อเกี่ยวรถแม่เฮาสิเมื่อเลยค่ะน้ำมันรถเฮาเริ่มแม่เด้อค่ะเฮาเกี่ยวข้าวตายแล้วเราไปขายข้าวให้น้องปลาแล้วบัดนี้ <laughs> เอาเอาไว้หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเลยคลายเครียดเนาะอีหล่ะเนาะ อืม อืม
น้ำปลา
ยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงกินส้มก่อน อืมกินก็กินกับน้ำปลาเลยพี่น้องยังคิดได้แจ่วผงยังพอคิดหาเห็นนี่ นี่แบบสดน้ำปลาเลย อืม ไปทำลายแตกดิ
เด้ตามทุกอย่าง
ทำลายแตกนำดิ <laughs> โอ้ยเพชรจับสะบัวตำกับสติ๊กเพิ่นเอาเฮ็ดเพชรจับ
เผ็ดแล้วกินบ่หมดพอดีเปลืองกับแป้งนัว
อืม แม่นความ
ปลาเต็มถ้วยเนาะ กินอิ่มแล้วก็พอแล้ว หานกอะ
ต้องกินคือน้ำปลานี่น้องกินคือน้องปลาไม่สั่งบ่เผ็ด น้องปลากินน้ำปลาค่ะบัดนี้ อ่า
แซ่บปันยัง
แซ่บคักไปยังเอากินกินนี่ล่ะ กินลายแล้วได้เจ็บท้อง
เด้อมีบ่งอ่ะ
เราบ่อยากนั่นเด้ เราอยากให้เจ้าย่างไปรถกะ
บ่ยาก
ติดบ่ได้ เนาะพอตุ ย่างไปแล้ว เห็นไรสะรถติดบ่ได้ เป็นน้ำหูเทียนบ่ อืม บ่ทันแล้วเนาะ บ่ทันเนาะ ไปดินใช่นะสิไปดินใช่นะ
ได้ดินช้าไปเราเพชรเดือมา
<laughs> ไปฮอดหลังเห็นเออมีเอ่อความลับแล้วนี่ ความลับ
ข้างนอกละเอียดนี่ทางข้างในน่ะคือหยกเดือน
อืม
เนาะหนู
คำล่างแล้วก็คือเทื่อคำบ่ล่าง
อืมเป็นแบบนี้ครูเทื่อบ่ซะ
คำล่างได้
อืม
หัวเทียนมันเปียก
เอ้าอัน
ซื้อกระดาษทราย
ไปนั่นได้สะไปล่างน้ำกระเจ้าคือบ่ได้เห็นเป็นหยังกระเจ้าสีอย่างแฮงเด้
มื้อเช้าเท่ากับข้ามมาเฉย
เนาะ
แต่ว่ามันหากระซึมเขาเด้
อืมอันนี้ไปล่างอยู่ร้านนั่นกระเจ้าสีพังเขาเบิด มันแล้วคือติดไล่คือเก่า
มันก็เป็นน้ำกระบิวมันน้ำมันบ่ลงหรอ
อืม
บ่รู้
ได้บ่ เห็นแล้วบ่
ลอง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 
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืมสิบ่ได้ไปอีดีแล้วบัดนี้
วันนี้ได้บัตรสาวติ๊กสิบ่ได้ไปมั้ย
อืม
ได้หารถเมล์ได้ให้เช่าอยู่ดอก
มีหลายคันอยู่มีหลายคันอยู่
อ่ามีหลายคันอยู่เด้ เออ
ตอนนักเตี้ยก็มีอยู่
บ่เอาใช้รถของเตี้ยค่ะ
อยู่ใน
อยู่ในบ่เออ
อืม รถเราก็มีบ่จ้ะ
เป็นแน่น้องโทรมาดินน้ำอยู่บ่
มีคนละคัน
บ่ได้โทร
ไว้โทรบ่ อ่าอาจสิบ่ว่างเนาะ ในกลางเว้นเพิ่น
เอาแชทไปว่า เอาแชทไปว่าเฮ็ดได้อยู่บ่บ่ยังมาบ่โอ้เฮ็ดได้อยู่นะ
อ่า
เพิ่นว่าเอาหั่นบ่
เออ
กลางเว้นน่ะเพิ่นสิบ่ให้ดินโทรศัพท์ได้กลางเว้น
ไผไผโทร
เออไป
ไผโทรเจ้าโทรไปบ่คือ
โทรแชทไป
โอ
อืม
โทร้โอ๊ย โทรมันโทรบ่ได้
อืมเพราะว่าเพิ่นบ่ให้คุยเนาะ
มีแต่แชท
มีแต่ว่าเฮาแชทเอา
บ่โทรกลางคืนเขาโอ้ยเขาติดสายนะ
อื
เออ
<laughs> เขาติดสาย
ม
อาจสิบ่ว่างเนาะ
นะ เออ
อืมอืมอืม
เอาหูแล้วเนาะหูนิสัยเพิ่น
โดย
ต้องฮู้แล้วแหละ
ค่าค่าไปนี่เพิ่นแชทดินจักเทื่อแล้ว
บ่ได้เรื่องเตี้ยฮะ
แม่น
<laughs> หาหากระเซ็ดไปเถื่อเดียวเพิ่นบ่แชทมาได้
แชทไปเทื่อเดียว โอ
อืม้
ว่าบ่แชทไป
อืมอืมถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเป็นได้น้องเตี้ยกลับอยู่ได้บ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าอยู่ได้อยู่เพิ่นว่าเออ
ได้ เพิ่นว่าแม่น พอคำอยู่บ่ได้แหละคำอยู่ได้ละมาเด้อว่าอีพ่อกินฮอด
บ่ได้กินฮอดบ้านบ่เพิ่นน่ะ
อืม
อยู่
เออ <laughs> ถามว่าบ่กินฮอดบ้านบ่น้องเตี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ว่า คำเฮ็ดงานสิน่ะบ่กินฮอดแล้วอะเฮ็ดไปเรื่อยมีความสุขกับงานแล้วอะ
แม่นแหละ
งานเรามักเนาะ
แม่น เบิ่งอะทรงสิมีความสุขอยู่ได้เฮ็ดก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้
เพราะคำอยู่กับหมู่ใครแน่คำเฮ็ดแบบแยกกันค่ะแบบมันสิเหงาเนี่ย
แม่นแม่น
อันนี้อยู่สองคนนำกันเลย
เพราะว่าเฮาคนเคยดินนำกันเนาะ
แม่น
อืมใช้ลองเบิ่งบาดนี้
เฮาอยู่วันเฮาอยู่อยู่ผู้เดียวอยู่เหงาแล้ว
ลองเบิ่งก็ได้แล้วบัดนี้เนาะ
แต่ว่าไง
อึ๊บ
ยังบ่ได้หรอก บ่ให้เราไปนี่ <laughs> งาน
คือม่อนแท้บ่
ป้า งานเข้าแล้วบัดนี้
คืออยากม่อนเนาะ อยากยันอยากม่อนนะ อืมเสียงรถไถแม่ตู้จ้ะ
บ่
บ่แม่นบ่เออแม่ตู้ยังบ่มาเนาะ
บ่แม่น
ไปโดดดีเนาะ
เออเราไปซื้อเครื่องบ่เป็นหยังอะนะ
แต่ แต่เช้าพู้นบ่
โอ้เช้าจนเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
อืม
เออยันเราไปซื้อเครื่องที่หยังเนี่ยเพื่อนะ
น้อย มาก็ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะก็ ไปผู้ใดจนเฒ่าอยากมาพู้นแหล้วเฮ้ย
บ่ เพิ่นนั่นเด้เพิ่นอาจสิท่าเอาชิ้นเนาะเพิ่นหยิบชิ้นเนาะ
แล้ว
อืม ใช่เฮ้ยนะ สิได้ไปอยู่บ่นี่ <laughs> เอ้ย เนาะแล้วแล้วสติ๊กเอ้ยจะล้างบ่น่าเจ้าอย่าไปฉีดเจ้าหัวเทียมมันเด้อมันเด้อ หาถุงยางห่มเมียนก่อนเจ้าสิล้างบัดนี้นะ หาถุงยางห่มไว้แล้วสั่งล้างบัดนี้ อืม
เทียมแห้งเลย
ขามันแห้งแล้วเนาะ แล้ว
อืมบ่ได้ไปแท้ๆนี่
เรียบร้อย
ไปค่ะ
มีอยู่บ่น้ำมันน่ะ
เบิ่งเบิ่งกันเราเบิ่งอยู่
เติมน้ำมันห้าสิบพัน
อืมยันว่าบ่มีน้ำมันวะ
อืมโอ้
เบิ่ง
ใครลอกจ้ะ
สิลองเบิ่งเด้อ
ทำไม นี่ไปจะคักไปได้ <laughs> ถอดเกิบใช่ปานนั้น
มิดเสียไหม
มิดสมอย
<laughs> ฮะ
เออม่อนเนาะ เป็นใจบ่
หมดแล้วบ่บัด
โอ้ยรถสติ๊กแล้วแล้วสติ๊กเลย
ตายแล้วปะ
มั่งมั่งไม่เลย
โอ้เมื่อไรเราเดิน
ฮะ
ยุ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 
ตากไว้นี่ตากแลดนี่
แล้วสมอยจ้อยเจ็ด
หาลูกสิบืนใช่ไหม
หืม ตัวเทียที่ใด
สิยู่เพิ่นว่า
ลูกสิเป็น
ตัวเทียที่ใดบัด
โอเคนี่
อืมเนาะ บ่ได้ไปแต่แท้บัดนี้
เขาหลับไปแค่
อืมสไลด์ขึ้นติดกันอีกก็บ่ได้พี่น้องเลย ไปซื้อกระเซ้าเนาะยังบ่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องเอาหัวเทียมมันออกมาหะเนาะ หะให้มันออก
มีกระดาษทรายอยู่ว่าของญาติมีจ้ะ
แม่นมีบ่กระดาษทรายน้องติ๊ก
บ่มี
บ่มีบ่
อืม
เช็ดชื่อบ่เอาออกเช็ดชื่อบ่ผม
อืม
แม่น
ต้องคัดแล้วเนาะมันจังติด
เจ้าว่าหัวเทียนอันนั้นนับจักหัวเทียนเก่าแล้วบ่จัก
เนาะชื่อน้ำหลานนี่
อืม
อ่าแก้กล่องไว้นี่
แกะกล่องบ่โอ้ใครอยู่ใส่แกะกล่อง
ชื่อกันเพิ่น
อืม น้องอ้ายน้องมวยว่าซั่น บ่ได้มีบ่ได้มีหยังไปฝากน้องบ่
อืม
ฮะสิเอาหยังไปฝากน้องบ่นี่
มี
อุ้ย
บ่มี
มากับไปนี่เนาะมา ยายนี่เดี๋ยวผักเลย
อ้าวยันว่าเห็นว่าอย่าว่ามีแนวฝากให้ไปให้น้องบ่เนาะ
แม่น
อืม
ยังไงได้บ้าง
อืม มันต้องเอากระดาษเข้ามามีกระดาษทรายหะเนาะน้องติ๊กเนาะมันอาจสิได้เนาะ
เนาะ
มีกระดาษทราย
อืม
นี่บ่มีกระดาษทราย
เอาออกมาก็ออกมาเช็ดชื่อเนาะ
บัดหน้าเด้อเจ้าล่างเนี่ยเจ้าหาถุงยางเด้ออัดไว้บัดนี้เด้อ
คำโบราณน่ะก็บ่เป็นหยัง
เออ
ได้
หัวเทียนเนาะหัวเทียนมันถูกน้ำมันเปียก เพื่อมันสิแห้ง เขาว่าติดกับย่ามันช็อตนะเห็นบอกกันนี่ยังให้กลัวเสียงปืนเนาะหลังต่ำเลย
น้องปลาจนแล่นกุนบ่
น้องปลาจะเล่นพบไปกินศพอยู่ จักซำใด
บ่ไปกินสอง
เออ
เราตกใจเนาะ บ่ติเราแหละ
อืม ใครดอกสร้างเขาก็ใกล้อยู่เฮ้ยเนาะ สร้างกันเอง อืมไม่ได้เสียเงินดอกพี่น้องเลย สร้าง กันเองแบบเฮ็ดให้แก้ไขให้ได้ ไม่ไม่ชิ้นรถเมล์นะ ออกมาหมด เดี๋ยวเฮ้ย เบื้องหลังตน แต่เชียร์บัดเวลามาที่ขับรถอันแล้วออกมาได้แล้วก็เนี่ยมันตามรถกัน
รถไถได้มาแอบๆไปเด้อ
แล้วเราถ่ายมาทางเราออกนี้
บ่ได้ไปชับ น้องติ๊กเด้อ โจะเด้อมื้อนี่โจะรถ ชำเอ่อกระเจ้าอยากมาดินก็ให้มาดินพี่อยู่พี่บ่ต้องออกไปรถติดบ่ได้
มา มาเฮ็ดงานมาฮอดนี้
อืม ฉันก็มารับ
ให้
เอ้าเฮ้ยไผคือบ่มีเลยนะ
เทียนตายแล้ว
ก้อนไผ่นั่นจักบ่
ให้ลูกอีอีอยู่
เป็นหยัง อืม
ไปลูกมันบ่แหง
ตากแหละต้องเมืองดู มีแนวอันหะแนวสีบ่
ไปหัวเทียนตอนไหนไปหงาปะ
กินเลย
ไปโดดกันนะ ไป ยังไง
ได้ว่าแต่นะ
อืม
มาหามากแล้วนะคันใดมีเลย
อันใดมีบ้างมาใส่
ว้ายอย่ามากได้คันนี่เนาะมันยังเก่าอยู่นี่
เอาคันนี่ก็เอานี่
บ่ได้ได้คันนี่
คันนี่เอา
มากนะมากเมื่อบ่ได้ได้นี่
ได้ไปเอาตัวนี้
<laughs> แต่รถชาวไร่คืออยู่นะชาวไร่ แล้วว่าสิมั่งหัวเทียน
มียังหัวเทียนรถข่อยนะ ก็ข่อยมีอยู่เจ้าบ่รถบ่ฮะ
บ่หัวเทียนน้องเตี้ยแล้วหัน
อืม บ่ใช่ก็ได้แหละให้มาแล้วบ่ แม่นบ่
บ่มี
อืม ไผเบิ่งดู รถไผแล้วก็ แกะเลยแล้วว่ะ แกะบ่ได้แล้วรถเฮานี่ ยันเมื่อ <laughs> บ่ฮอดบ้าน
เออกระดาษทรายนี่อ่ะ
เออ
ได้กระดาษทราย
ครับแม่เบิด
บ่อะไร
เฮ้อ
ไปบ่มา
ว่า เขาเห็ดหันหันกันว่าไพ่มาแล้ว
ฮักให้เล่าเล่หน่อยหนึ่ง
บ่มีเห็นหัวเทียนก็บ่มี
ไฟแตกข้างเดียว ไฟแตกข้างเดียว
ไพ่ออกข้างเดียวบ่
เรียบร้อย
เอาน้องติ๊กเอาเอามีดไปปาดออกเอาเอา
เดี๋ยว
ลองหามันดู หาหัวเทียนบ่เห็นบักก้นลงไปบ่เห็น <laughs> แค่กระดาษทราย
อืม
กระดาษทรายที่ว่าไปว่ามา
เอากระดาษทรายมาให้เพิ่นหาลองเบิ่งพี่น้องเลย ลองมึงดูบาดนี้ บาดนี้บ่ได้แต่ก็ยู่ขึ้นเมียนเด้อน้องติ๊กเอ้ยบาดนี้
บ่ต้องไปบ่
เอาหัวเทียนตัวนั้นมา
นั่งดินอยู่นี้กับข่อย
เออผู้ถ่ายถ่ายอยู่เนาะน้องติ๊กเนาะคลองทางอยู่
ยังมาดินก็ให้เพิ่นเข้ามา
อืม
ฉันก็มารับ
บ่แม่นบ่แม่นอยากมาดินมันมาทำงาน
อืม
อืมเพิ่นมาทำงานบ่
หมู่บ่
โม
อืม
<laughs>
หมู่ก็แม่นผู้ว่าวก็แม่นเนาะ
เออเดี๋ยวมันแล้วเนาะ
โอ้เราก็เป็นผู้สาวเนาะมันก็ มีแน่เนาะคน คุยคนหยังให้เว้า
ถ้านั่งไปเหยียบโทรศัพท์เลย
เอาโทรศัพท์ก็เฮียนะฮะ
ฝากเพิ่น
โทรศัพท์น้องอ้ายมวย
พุ่นทางนั้นก็ป้ายังบ่ได้อิ่มเลยนะ
ใส่เต็มที่ทั้งนั้นกะ
ใช่เต็มที่
หมดครบแฉะแถวบัดนี่เบอึ๊บ
เดี๋ยวพาไปงานไปเลยครับ
ได้บ่บัดนี้
ปลาใหม่นะหัวเทียนนะเบิดได้เลยแหละนี่นะ
เราหัวเทียน
เอากระดาษทรายหายังบ่ได้อยู่เนาะ เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
เงียบกิ๊ด
มันบ่แล่น มันบ่แล่น
อืม
อยู่เลยเนาะเด้เด้เด้ กดเด็กบ้านเขาบอกกันยังยืนอยู่ตะหนามันครับ กันยืนตะหนาแล้วพบไปทางไหนเนาะ
มาแต่ท้ายบ่
เด้เด้เอาไปไป
เฮ้ย ดีใจเลย
ยังไม่ได้
<laughs> ดีใจแล้วพุ่น
เออเออตอนนี้มัน
อืม
ไปทักไปฮอดพุ่นห่านก็เลย
อืม ที่มัน
เดี๋ยวเฮ็ดไหม
ยันได้อยู่นะ
กลับไปทางพุ่นก็เปลี่ยนห้านมาแล้วเนาะซื้อเทียนไปใหม่แล้ว
ยันบ่ยันว่า ติดนี่ไล่แล้วก็ออกไปฮอดเครื่องทางแล้ว มอนรถแล้วยันรับแล้วก็ติดบ่ไล่หั้นนะ ได้อยู่แล้วเนาะฮอดลานบัวไกลครับ
ก็นี่คือคือคือบ่เฮ้ยหลังคือคือคือตามพนักงานมาละ
ไป
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บางหัวเทียนฉัน
มาลองมึงบอกถ้าว่าเป็นน้ำหัวเทียนก็ชื่อเข้ามา
มันถึงออกอยู่วาง
อืม ไผก็ว่าไผเก่งบัดนี้
บ่
อ้า
ลองมึงแน่
อืมสมอยจัด เงียบจิต
โอ้ยนอนสาวติ๊กเนาะ
เงียบจิต เงียบจิต
ให้มันมาขึ้นนะ
เยอะโหลดน้ำเลย เอา ความหันคือยิ้มอยู่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เพราะว่าตัวนี้ให้ได้ยินตลอด
อืม
พบก็เด้อ
ยากนะติปลา ปึ๊บอ่ะลองดูสติ
แล้วแล้วจำตีนบ่ถึง
เฮ้ยหาใกล้แล้ว
ยังค้ำไว้อยู่เนี่ยคุณ ตีนชันเด้
ติดเทิงนี่ก็ย่อติดทำมันได้ก็ได้อยู่ได้เนี่ย
คุณกำลังใจก็ยืนเบิ่งอยู่เจ้าน้อยก็แล่นปบอีกแล้ว
สู่แล้วทำไมติ
เฮ้ยเอ้ยเสียมอย
มาเฮาอยู่แลนมา
อ่ะลองปลาลองอยู่ลองเบิ่งอยู่
ได้ แลนก็บ่ได้
อยู่อยู่อยู่ให้ไพ่มันออกเนาะ เอาอยู่แลนนะไพ่มันแลนนะอาจสิ ติดก็มีได้
ไปอยู่ไปแลดพูตากแลดพู ยันเพิ่นมัก
อยู่ลองเบิ่งอยู่ค่ะ
มาปะ
เบิ่ง
ยับได้ชาวบัวเออ วิทย์นี่อะไรนี่
เอาอ่ะ อยู่อึบป้าผุนผุนเอาให้ติดเลย
เอามามามาเอาเทียนมาเลยนี่ก็มาแดดผมพี่
บ่เฮาอยู่แล้วไพ่มันอยากออกข้างนอกมันหัก
ยันมอดกลางทางยันติดบ่ไล่หั่นนะ
นี่เราเปลี่ยนหัวเทียนน้องติ๊กเลยเพราะว่าญาติมันงอกอีกปึ๊บ
อยู่มาน่ะแม่อยู่ไปได้บ่อยู่มานะ
อยู่มาไม่ได้ได้
<laughs> เอาคือบ่ขึ้นให้เราอยู่นะ
เออ
แต่ขี่ไปข้างหน้าบันดับบ่นะ
รับจิบ
เนาะ
ได้
โอ้ยพี่น้องเลย
อ้าว
แล้วบาทนี้ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่บาทนี้
แบบนี้ รถอยากเสียเงินนะเป็นแบบนี้
พ่อที่หล่น
เนาะน้องปลา เอิ้นถามประตูได้เมื่อกี้นี่นะ
เดี๋ยว
เฮ้อ
ไปบ่ติ
ได้ยินได้ว่าประตูบอกกันนี่ เมื่อบ่ หือ
เมื่อนอนน้ำน้องเตี้ย
ถ้าถามในตู้ก่อนบ่ อ้าเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นเหงาเด้เนาะยันเหงาเด้นอนนอนผู้เดียวแล้วจะกลายเป็นว่านอนหยอกกับเอ้ยเตี้ยวะ
บ่ได้หยอกไอ้นอนนะ
วะ
นอนคนละบอลแล้วคนละแจได้เอื้อติ๊กให้นอนหน้าประตูข่อยนอนอยู่ห้องกลางข่อย
อืมนอนหน้าประตูเลย
เอ้ยเตี้ยเลยค่ะ
เอื้อเตี้ยนอนทางในข้างนอก
อ๋อนอนบ่ไผบ่มัน
นอน
อืม
มันอยู่ใกล้กันแล้วใช่ไหมเขาสิว่าสัญญามันบ่มีเลยว่ะ
อ๋ออยู่คนละมุมเลย
เนาะ
สบายเนาะเวลาแชทหันแชทนี่ก็สบายบ่มีไผฮู้ของไผ
อืม
อ๋อ ยิ้มเปื่อยเลย
มีแต่บ่ได้แชทไอ้เราก็แต่งเนาะ
อืม อืมพอตู้ว่า
มึงนะ
เมื่อแล้วแล้วว่ะคะแนนเมื่อแล้วไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ไร่เด้อว่ะ อย่าไปดิ่นได้ว่ะ
อืม
อืม ดีใจอยู่บ่ ฮะ ว่าว่าตรงอยากเมื่ออยู่บ่คือบ่อยากเมื่อเอ้า
ยังเมื่ออยู่
อยากเมื่ออยู่ อ่าขออนุญาตประตูอีกทีหนึ่งเด้อ
อืม
กับผู้ใหญ่เพิ่นให้เมื่อฉันเมื่อ บ่ประตู เออไปเลยได้ บ่บ่ห่วงบ่ บ่ห่วงจังนี้เนาะ ปล่อยเลยแม่นบ่ อ่าปล่อยปลาลงตมบาดนี่ โอ้
ตายลงน้อยน้ำแห้งกันที่ไหนเกี่ยวข่าวดำนายังว่าสิลงตุ่ม
เออ เนาะ ยันปล่อยปลาลงหน้าแห้งแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อืมเอาเอา
ได้บ่วันนี้เปลี่ยนหัวเทียนเลย
ลองชวนลองเบิ่งได้จะว่าเพิ่น
อืม
ยิ้มเลยเลยเลย
เรียบร้อยวันนี้
ใส่หัวเทียนแล้วบัดนี้
เอาเงินชื่อหัวเทียนเข้ามาเลยบัดนี้
ยิ้มเปื่อยให้มันได้ไปเลย
ดีใจเด้เนาะ
เอาไปไปจะค่อยไปค่อยมาเด้ออย่าขี่ไว้เด้อ
ไปรถไงเขาแซงเขาบ่
เออ เรื่องอะไรไปนั่นบ่นะ
ไปทีมอยู่กลางทางหมดดินะ
โอ้ย ว่าล่ะ
เว้า เว้ากี่บาปเราเนาะ
เจ้าระวังเด้อระวังอันอาเจ้าพาถิ่มแขวเด้อ
<laughs>
เอาเอาค่อยไปค่อยมาพาหลานค่อยไปค่อยมาเออเออเออค่ะ
กอดแอวละสาวเด้อลูก กอดแอวเข้าในแนนรถเออเดี๋ยวหาได้
นะ รับแล้ว
ไปเรียนเขาใส่ ค่อยขี่ค่อยเรียกเด้อ
โอ้ย
ปึ๊บเฮ้ย
มาทางนี้บ่
เซ็ต
ออกพี่แล้วพี่
เอาเซ็ตมันไปตำทั้งไหนได้บัดนี้ ค่อยๆ เอาค่อยๆได้
อื ม
โอ้
โอ
ย้พี่น้องเลย
ย
โอ้ยระวังพาหลานไปถิ่มแขวได้เด้อค่อยได้
ดีใจเลย ตะกี้ติดรถบ่ได้แกโอ้ย
อ๋อ เออเราขับรถซ่าอยู่ดอกสติ๊กนะ
อืม
หกสิบเลย
เรา
ฮะ
เราขับรถขับรถยังบ่แข็งไปเลยเนาะก็เราสิค่อยขับอยู่ดอก
ย่านหรือย่านน้องมวยพวก
อืม <laughs> น้องมวยก็ต้องเตี้ยขับรถนะสุดยอดนะ ใครดีท่านน่ะท่านดีบ่ท่านน่ะค่อยตามไปเลยนะ
จวดจวดรถบ่
ตำงัวน้องหมวยกันนะ
<laughs>
เออน้องมวย
เองมาตามงัวตอนสุดตา
เออเอ้ยมวยกะตัวเองขับรถหาบุรีงัวเห็นงัวดีมันก็บุรีได้งัวเนาะ
หนาวมาเลย อืม
ตำเลยว่าซั่น
เองกับน้องก็ออกมา
หน้าเน่าเลยบ่
เออ
น้ำน้องอยากออกมาน้ำได้มือไหนใช่กับพอดีเยอะอยู่น้ำเดียว
บ่โอ
ถ้าให้อ้อกก็ถ้าเช้าอีน้อยนี่ยายอย่าออกเด้อน้อยเด้อ
อื ม
ออกมากะจะไฟไฟแอบเข้าห้องหมอเอาเป็นพี่ตัวออกไปเฮือนน้องยานี่
เออ อ๋อคือเจ้าน่ะเป็นละสาวน้องมวยเนาะ ละสาวแท้ๆเห็นบ่
แม่ เมียน่ะบ่าวเรา
อ๋อเมียของเราบ่าว
อืม อันนี้มาดินบ่มื้อนี่
อืม <laughs>
มาดินนี่เนาะ
มาส่งคืนแล้วก็หาง่าย
โอ้เห็ดแอบแววว่าซั่น
อย่างแย่งแหวนโหลดนี่
มา
เออ
อ๋อแย่งแว่นรถอืม
เป็นหนังยังแหลมมัน
เป็นได้เห็นหน้าตัวเองนะ
แหนม
งามอยู่บ่
บอก มีแต่สิวนะ
หน้าแรม แดมเนี่ยบอกกินข้าว
ก็บ่ต้องไปคิดแล้วว่าเนาะหน้าจังบ่ลำ
อืม อืม
หน้าจังบ่เป็นจุด
ไปซะคำสิเมื่อแล้วแม่ก็เตรียมเครื่องไปขออนุญาตพ่อตู้อีกทีนึง
พายกันกระเป๋าเลย
เนาะ
อืม
สินอนเท่าใดคืนก็
อืมมั่นใจแล้วบ่นี่มั่นใจแล้วบ่แม่ถามเจ้าดีมั่นใจบ่สิบ่ให้อยากมาบ่
พับเมื่อเสียผ้า
อืมบ่ให้
บ่ได้มาส่งได้เนาะ
บ่ให้บ่
อืม
กะกะว่าได้จักมื้อสมมุติว่ามื้อเอาแม่ถามเจ้าดี
อยู่ประเทศก็ได้ถ้ามีหมู่
อืม
อยู่เป็นทิศก็ได้ค่ะมีหมู่เนาะ
หมู่
นะ
อื
ก็หมู่ตอนนอนนำกันกับน้องเตี้ยนะ
ม โดย
ตอนเกี่ยวข้าวกับเป็นหมูกับแม่นายนะ
น้องเกี่ยวข้าวอะไรตั๊กแตนเท่านั้น
ตั๊กแตนหมู่จะบ่ตั๊กแตนนะ
อืม อืม
บ้าเห็น
ใช่ดอกเนาะทางหน้าอ่าทางหน้าน้องปลากับท่านได้เกี่ยวข้าวเนาะลูกเนาะ
หมู่แล้วนะ
อืม
หมดเดือนไม่ใช่ก็ได้เกี่ยวแล้วมันเหลืองมัน
อืมเบิดเบิดประมาณเดือนนี้แม่นบ่
นะ
ป้าป้าซะให้ทั้งอัน
อ๋อ
มื้อนี้บ่ได้บำรุงผิวเลยนะ
น้องปลาเพิ่น
มื้อนี้ยังบ่ได้ลงผิว
กีบเสื้อผ้าซะจะเมื่อเด้อกีบเสื้อผ้า
อื ม ไปสามีแต่ว่าคำสีเมื่อน้ำกะเตรียมเครื่องขออนุญาตพอตู้อีกทีนึงแล้วก็ท่าทามในตู้น้ำบ่
มาแล้วบ่
คำว่าสิเมื่อแล้วแม่สิท้าคำบ่เมื่อแล้วกะนั่นคำกะมาอยู่ได้เลยกะว่าตัวเองอยู่ได้เลยโอเคได้
ได้เรื่องอยู่มันอยู่ได้
ก็แนมอย่าให้ไร
อืมคำให้กะบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวสิมาส่ง อืมเนาะ
บ้าทุกคนออกไปสิหายคะแนนมีโทรศัพท์ลิ้นนะนะพันนี้
ใหญ่ทำนี่แหละที่หายมันแม่นะ
<laughs> สามสิบสิให้เช้าสิให้ก็ให้ให้ให้แจ้งก่อนเด้อ
ว้าอย่าพ่อเลยเด้อเห็นว่าเขาไปมันไปไทยมือแรกฮะเฮาให้ตะโป
เออ
มาส่งกลางคืนบ่
บ่กิน
ให้
เป็น
ข้าว
แล้วก็
แน่เฮ้ย
ว่ามาเมือง
อ่าไปสะไปเนาะเดี๋ยวคำนั้นก็สั่นสิเมื่อนะแม่หรือว่าเมื่อดินน้ำเอื้อเตี้ยเอื้อมวยเนาะกะเพิ่นอยากเมื่อเยี่ยมนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยอยู่ร่วมกันกะที่จริงนะเพิ่นน่ะเงาอยู่ได้พี่น้องหักแต่ปากแข็งซื่อได้นี่นะคนนี่นะ ปากบ่ตรงกับใจ
บ่ได้แค่ เออบ่สาบัวยังจะอยากเบิ่งโทรศัพท์จะเบิ่งน้ำรถก็เบิ่งอันเข้ามา
<laughs> เนาะ อ่าฮะ
อืม
เวลาแม่นำทันเนี่ยว่าไปทางใหม่ได้ <laughs> โดยเอาสะอาลาป้าลาลุงกันลูกค่ะว่านั่นกะสังนั่น
เลย
อ่ะสบายด
เนาะสบายดีีโดยโดย
สบายดีเนาะ ให้ทั้งน้องเพิ่นนั่นไปพับเสื้อผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป เตรียมตัวคำสิเมื่อนั่นนะว่าขออนุญาตประตูจะบี
อ่ะ บ่ฮู้ว่าทั้งน้องเพิ่นสิเมื่อแน่หรือบ่เนาะ อ่ะจังไรคลิปนี้ชาวบัวก็สิเอาไว้ชั้นนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าบ่ขามโฆษณาของชาวบัวก็ขอบบุญขอบคุณได้หลายเนาะคลิปนี้ชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี